เพื่อนๆทุกคนสุรีก็พาเพื่อนๆทุกคนทุกท่านมาชมวิธีการปลูกสับปะรดนะครับเนาะ อันนี้เขาปลูกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ปลูกเสร็จแล้ว รอบำรุงใส่ปุ๋ยแล้วเก็บเกี่ยวครับผม นะครับเด้อ สับปะรดครับผมสับปะรด ปลูกเยอะมากครับเพื่อนๆ วิธีการปลูกเขาก็จะปลูกแบบนี้ครับเพื่อนๆ ปลูกยกร่องนะครับเนาะปลูกยกร่องสุรีจะพาเพื่อนๆมาอัปเกรดอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าสุรีชอบมากครับผม สายงานเกษตรนะครับเนาะ ครับผม ถ้ายกร่อง ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตรครับเพื่อนๆระบบจัดการน้ำคือเปิดน้ำเปิดน้ำใส่ร่องนะครับเนาะเพื่อนๆ เขาจะทำร่องมาแบบนี้ครับผม ในหัวงานเขาจะทำร่องมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ หัวงานนะครับเด้อ แล้วจะเปิดน้ำใส่ร่องนะครับเนาะ แล้วก็หนึ่งร่องเขาจะปลูกประมาณสองแถวครับเพื่อนๆ ปลูกสองแถวคลุมด้วยถุงยางครับเพื่อนๆ คลุมถุงยางเพื่ออะไรหนึ่งป้องกันวัชพืชครับเพื่อนๆสองให้ความชุ่มชื้นกับดินไม่ให้ให้แห้งเร็วจนเกินไปอยู่ในช่วงหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆ นะครับเด้อ เพราะสับปะรดเขาก็ปลูกหนึ่งเขาจะปลูกหนึ่งปีเขาถึงจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับเพื่อนๆ มานี่ครับเนาะ กับบรรยากาศวันนี้ครับเพื่อนๆ ปลายฝนต้นหนาวเออคือเออคือครับผม ปลายฝนต้นหนาว เหมือนฝนจะตกเลยครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปกับบรรยากาศวันนี้ครับผมเพื่อนๆ นู่นเย็นสบาย กับวิธีการปลูก สับปะรดนะครับเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูไกลๆครับผมเพื่อนๆ นู่น หลายไร่มากครับเพื่อนๆเดี๋ยวสุริจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตสวนสับปะรดอันนี้อยู่เรื่อยๆครับผมเพื่อนๆ กับบรรยากาศวันนี้ครับผมเพื่อนๆ ไม่มีเมฆเลยครับผม มีแต่เมฆหมอกฝนครับผมไม่มีแสงแดดครับเพื่อนๆเย็นสบาย ขอบคุณนะครับกับวิธีการปลูกสับปะรดนะครับผมนี่ครับผม